พูดตาม
อิทังโม ญาตินัง
นาง
โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
สาธุ
มาตามด้วย
พูดตาม พูดตาม
อิทังโม ญาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
สาธุ
มาตามด้วย
พูดตาม พูดตาม
อิทังโม ญาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
สาธุ
มาตามด้วย
พูด
แต่ไขว่คว้าความสุขที่ไกลอยู่ลับตาถึงแม้จะคว้ามันมาก็สลายอยู่ดี ก็เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน อยากเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้อง
โยสัพพปานินัง เขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะ ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะธัมโมเม มิกิสโร ธัมโมทุกข อุกาสะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมะเมมันเต มองลง อุกาสะขมามิพันเตอุกาสะขมามิพันเตสาธุอุกาสะขมามิพันเต โยโสภะคะวะอะระหังสัมมา ภวเสนะสารธัมมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินัง เขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะ ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะธัมโมเม มิกิสโร ธัมโมทุกข อุกาสะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมะเมมันเต มองลง อุกาสะขมามิพันเตอุกาสะขมามิพันเตสาธุอุกาสะขมา